สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำที่รองแก้วสวยๆกันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นไหม3สีนะคะ สีหลักๆก็คือสีขาวไหมคอตตอนขนาดจัมโบ้ ไหมพรมสีเขียวและสีแดงค่ะ เข็มเบอร์3หรือเบอร์4ก็ได้นะคะ กรรไกรของเราค่ะ เริ่มแรกเลยเราจะขึ้นโซ่3ค่ะ และตามด้วยอีก 1,001 ครั้ง 11 ครั้งค่ะ รวมเป็น 12 หลักนะคะ เมื่อครบ 12 หลักแล้วเราก็ลอดห่วงทำเป็นวงกลมค่ะ แถวที่2ค่ะ ขึ้นต้นโซ่3และทำ V นะคะ ก็คือ 1,001 ครั้ง 2 ครั้งลงในทุกช่องค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมด 24 หลัก รวมโซ่3ด้วยนะคะ ทำ V ลงไปทุกช่องค่ะ เป็นการขยายฐานของที่รองแก้วออกมานะคะ เมื่อครบแล้วเราก็ลอดห่วงปิดแถวค่ะ สำหรับแถวที่3ก็ขึ้นโซ่3เหมือนเดิมนะคะ และตามด้วย V V เสร็จก็จะเป็นช่องต่อไปเป็น 1,001 ครั้งค่ะ และต่อด้วย V ค่ะ เราจะทำอย่างนี้สลับกันไปจนครบเลยนะคะ ครบรอบก็คือ V และ 1,001 ครั้งหรือ X นะคะ สลับกันค่ะ V X V X ค่ะ จนครบรอบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลอดห่วงปิดแถวเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็ได้มา3แถวแล้วค่ะ สำหรับแถวที่4ค่ะ เราจะทำ V และ X X นะคะ หรือทำ V ก็คือ 1,001 ครั้ง 2 ครั้งในช่องโซ่เดียวกัน ต่อด้วย 1,001 ครั้ง ไป 2 ครั้งนะคะ แล้วถึงจะเป็น V ค่ะ ก็คือ V 2x V 2x สลับกันไปค่ะ จนครบรอบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแถวที่4ค่ะ มาถึงแถวที่5นะคะ แถวนี้เราจะทำโซ่3และทำพัน1ครั้งไป2ครั้งค่ะ แล้วเราจะเปลี่ยนสีไหมนะคะ เป็นสีเขียวค่ะ ได้สีเขียวแล้วเราทำโซ่ นะคะ โซ่2ค่ะ และทำพัน1ครั้ง ที่เรายังไม่รวบนะคะ 4ครั้งแล้วเรามารวบพร้อมกันค่ะ ช่วงนี้เราก็เก็บปลายไหมไปด้วยเลยนะคะ พัน1ครั้ง 4ครั้งค่ะ และรวบพร้อมกันนะคะ รวบพร้อมกันและโซ่2ค่ะ แล้วถัดมาเราก็ทำพัน1ครั้งนะคะ อีก4ครั้งเหมือนกันค่ะ ในช่องถัดไปค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็รวบและโซ่1นะคะ หลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนมาเป็นไหมสีขาวนะคะ วิธีการเปลี่ยนก็คือทำแบบนี้เลยค่ะนะคะ และทำพัน1ครั้ง 8 ครั้งค่ะ หรือว่า 8x นะคะ ลงไปในช่องโซ่นะคะ ในหลัก ทั้ง8หลักค่ะ ทำ8หลักนะคะ พัน1ครั้ง 8 ครั้งค่ะ ช่วงนี้เราก็ยังเก็บปลายไหมไปเรื่อยๆนะคะ จะทำให้ชิ้นงานด้านหลังของเราเรียบร้อยค่ะ ไหมสีเขียวนี้เรายังไม่ตัดนะคะ เรายังเก็บไว้ก่อนค่ะ แล้วก็เก็บปลายไหมไปเรื่อยๆ พร้อมกับทำพัน1ครั้งค่ะ เมื่อครบ 8 หลักแล้วนะคะ เราก็เปลี่ยนมาเป็นไหมสีเขียวนะคะ โดยการขึ้นโซ่2เหมือนเดิมเลยค่ะ และทำพัน1ครั้ง 4 ครั้งในช่องหรือหลักถัดไปค่ะ และรวบพร้อมกันนะคะ ทั้ง4หลักค่ะ อันนี้เราจะทำเป็นฐานดอกไม้ค่ะ เสร็จแล้วก็เป็นโซ่2นะคะ และทำพัน1ครั้งอีก4ครั้งค่ะ และรวบพร้อมกันนะคะ เหมือนกับเมื่อ ชุดแรกเลยค่ะ ที่เราทำไว้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่1ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนไหมมาเป็นสีขาวนะคะ สีเขียวไหมเรายังไม่ตัดนะคะ เราเก็บไว้ก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะทำ 1,001 ครั้งค่ะ 3 หลักนะคะ และต่อด้วย V ค่ะ หรือว่า 1,001 ครั้ง 2 ครั้งลงไปในช่องโซ่เดียวกันนะคะ อันนี้เราทำ3หลักนะคะ เสร็จแล้วก็ต่อด้วย V ค่ะ ก็จะเป็นการขยาย ออกมานะคะ ขยายที่รองแก้วของเราเนี่ยออกมาค่ะ ให้วงกลมมันขยายขึ้นนะคะ ทำแบบนี้จนครบแถวเลยนะคะ ก็คือ 1,001 ครั้ง 3 ครั้งและ V ค่ะ หรือ 3x 1V 3x 1V จนครบค่ะ มาถึงจนจะครบแล้วนะคะ เราก็ทำการ ลอดห่วงค่ะนะคะ ปิดแถวของเรานะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วสีขาวนี้เราก็ตัดไหมได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะตัดไหมเสร็จเราก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยค่ะ เพราะว่างานชิ้นนี้นะคะ เรา ด้านหลังเราเนี่ยก็จะไม่มีอะไรแล้ว เราก็จะเห็นชัดเจนว่าเราทำมาเป็นแบบไหน ถ้าเราเก็บไหมได้เรียบร้อย งานของเราก็จะเรียบร้อยด้วยค่ะ เรามาเตรียมทำก้านใบของดอกไม้กันนะคะ โดยเรานับเส้น นับหลักถอยมา 15 หลักค่ะ แล้วเราก็มาร์กจุดเอาไว้นะคะ มาร์กจุดไว้เป็นจุดที่1 และนับต่อมานะคะ ถอยออกมาอีก 10 หลักค่ะ 10 หลักและมาร์กเป็นจุดที่2นะคะ มาร์กจุดเป็นจุดที่2ค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาเริ่มทำก้านกันนะคะ โดยทำให้มันเฉียงสลับกันไปนะคะ โดยการที่เรา ดึงไหมสีเขียวที่ค้างอยู่นะคะ ขึ้นมาค่ะ ควักขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเราก็ จิ้มลงไปค่ะ เหมือนถักโซ่นะคะ แต่เราถักลงไปด้านล่างค่ะ พันไหมขึ้นมานะคะ ตำแหน่งที่จิ้มเข็มลงไปนะคะ เอาเป็นตำแหน่งที่ขนาดกำลังดีค่ะ ประมาณสักครึ่งเซนก็ได้นะคะ แล้วก็เดินไหมไปเรื่อยๆ ให้ไปผ่านจุดกึ่งกลางนะคะ ของชิ้นงานของเราค่ะ ผ่านจุดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็เดินแถวไปให้ไปตรงจุดที่เรามาร์กจุดไว้อะค่ะ อันนี้ช่วงแรกๆอาจจะดึงค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าเราจะยังไม่ค่อยถนัดนะคะ แต่ทำไปเรื่อยๆก็จะทำให้เราทำได้คล่องและก็เร็วมากขึ้นค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ เราก็จิ้มลงไปในช่องโซ่ที่เมื่อกี้เรามาร์กไว้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มขึ้นมานะคะ ล็อกปิดค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ ไม่งั้นมันจะทำให้ชิ้นงานเราย่นได้ค่ะ ดึงพอประมาณเลยนะคะ แล้วก็ตัดไหมออกได้เลยค่ะ จะเหลืออีกด้านหนึ่งนะคะ เรามาทำอีกด้านหนึ่งโดยการที่เราก็ ดึงไหมขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมที่เราทำเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ พันไหมขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึงให้ผ่านขึ้นมาค่ะ พันแล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ จะดูยากนิดนึงนะคะ ช่วงแรกๆ เราไม่ต้องกังวลว่ามันจะตรงแนวหรือเปล่านะคะ เพราะว่ากิ่งก้านของใบไม้ตามปกติมันก็ไม่ได้ตรงอยู่แล้วตามธรรมชาติของมันนะคะ สำหรับสี ที่ใช้นะคะ ถ้าเป็นสีขาวนี่ก็จะดูสวยสะอาดตาดีนะคะ แต่แล้วแต่ใครชอบนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้ค่ะ ใกล้สำเร็จแล้วนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ดึงไหมอย่าให้แน่นมากนะคะ ไม่งั้นมันจะรัดจนตึงและทำให้วงกลมของเรามันจะไม่สวยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก้านดอกและก็ ก้านใบนะคะ เก็บไหมเลยค่ะ เก็บปลายไหมเลยนะคะ แล้วก็ซ่อนไล่ลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัดให้เรียบร้อยค่ะ ชิ้นงานของเราก็จะเรียบร้อยด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดอกนะคะ ดอกไม้เราใช้เป็นสีส้มอิฐหรือสีแดงนะคะ อันนี้เราใช้ขึ้นโซ่3ค่ะ และพัน1ครั้งลงไปในช่องแรกที่มีโซ่2ไว้นะคะ พัน1ครั้ง5ครั้งค่ะ 5 ครั้งนะคะ และต่อด้วยโซ่3ค่ะ แล้วก็ slip stitch หรือลอดห่วงผ่านนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่จุดกึ่งกลางค่ะที่เราโซ่1ไว้นะคะ พันทำโซ่3นะคะ แล้วก็ทำพัน1ครั้งอีก5ครั้งค่ะ เหมือนกันนะคะ ดอกไม้นี้เราจะทำเป็นกลีบเนี่ย เราจะมีโซ่3ต่อด้วยพัน1ครั้ง5ครั้งนะคะ และก็ต่อด้วยโซ่3ค่ะนะคะ แล้วก็ลอดห่วงปิดนะคะ ก็จะได้เป็นอีก1ดอก ส่วนดอกที่3เราก็จะมาทำที่มุมตรงนี้เลยนะคะ ที่เราโซ่1ไว้ค่ะ ก็ขึ้นเหมือนเดิมเลยค่ะ ขึ้นโซ่3นะคะ พัน1ครั้ง5ครั้งค่ะ อันนี้เป็นดอกคาร์เนชั่นนะคะ เหมือนไหมคะ <laughs> คาร์เนชั่นก็จะมีหลากหลายสีนะคะ ชมพู บางคนก็จะทำเป็นสีเหลือง ไม่ก็สีม่วงก็สวยค่ะ หรือจะสีฟ้าก็ได้นะคะ นี่เราสำเร็จแล้ว1ดอกค่ะ เราก็ตัดไหมได้เลยนะคะ ตัดไหมได้เลย เสร็จแล้ว1ดอกค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดอกที่2กันนะคะ ก็จะทำเหมือนดอกที่1เลยค่ะ ก็คือโซ่3และพัน1ครั้ง5ครั้งค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากเสร็จแล้วเราก็มาเก็บไหมกันให้เรียบร้อยค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ที่รองแก้วสวยๆน่ารักน่ารัก เหมาะกับเทศกาลปีใหม่มากๆเลยค่ะ